สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ รูปแบบการทำนายนะคะ พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้น ไพ่ energy ออกมาดีพี่อ่านดี ไพ่ energy ออก toxic พี่อ่าน toxic นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามา ฟังในช่องพี่หญิงนะคะ หนึ่งพี่หญิงอยากจะบอก ขอบอกหน่อย เพราะว่ามันมีดราม่ามาอีกแล้ว นี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ทุกคนฟังขอร้องฟังก่อนอย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร เพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสไม่ดราม่ามา ใครมาใครดราม่ามาตอนนี้พี่หญิงบล็อกแล้วนะบล็อกอย่างเดียวเลย เพราะว่าพี่หญิงต้อง save ความรู้สึกพี่ด้วย อ่านแล้วมันเหนื่อยค่ะ อ่านแล้วบางทีมันไม่อยากทำต่ออ่ะ มันแค่นานๆทีมาทีแต่เราแบบเฮ้ย เราทำเพื่ออะไรวะทำแล้วมาแบบอะไรอย่างเงี้ยดราม่ามาเหมือนกับ คือคอมเมนต์ที่ดราม่ามามันค่อนข้างอ่านแล้วมันท้ออ่ะ เหมือนกับเห็นความหวังดีของเราเป็นกลายเป็นไม่หวังดี เพราะว่าคุณไปเห็น คลิปที่มัน toxic ไง เออ ทีนี้นะคะ พี่หญิงอ่านไพ่นะคะ พี่หญิงใช้หลักการของความเป็นจริงของชีวิตคำแนะนำก็มาจากหลักการของความเป็นจริง คือเวลาพี่แนะนำคุณคิดตามคุณจะนึกออกเลย ใช่จริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย พี่จะไม่พาคุณลงทุ่งนะ เพราะว่าพี่เคยลงทุ่งมาตั้งชีวิตพี่นี่ลงทุ่งมาตลอด หมายถึงว่าพี่เคยอยู่ในดรีมเวิลด์มาตลอดตั้งแต่สมัยเวลาวัยรุ่นอะไรตอนเนี้ย พี่อาศัยสุดท้ายเราต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริง พลังบวกมีแน่นอนค่ะ แต่อาศัยในความเป็นจริงด้วย ตามหน้าไพ่ที่ออกมา energy เป็นยังไง พูดอย่างนั้นนะคะ โอเคนะ <laughs> พูดเร็วมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก็ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ ใช้วิจารณญาณกันด้วย วิจารณญาณกันด้วย ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเกี่ยวข้องกับการสื่อสารในคลิปนี้พี่หญิงขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ พูดเร็วเนาะ พูดเร็ว ไม่อยากให้ คือมันกำลังคล่อง คล่องแคล่ว สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้ทุกคนคิดสลับกันได้นะคะ ขอ energy พลังบวกๆนะคะ เดือนนี้ไม่ขอ toxic นี่ทำไปครบ สิบสอง ราศีแล้ว พี่หญิงโละทิ้งหมดเลย ลงคอมเรียบร้อยพร้อมโหลด พอเจอดราม่ามาแค่นั้นแหละ พี่หญิงโละทิ้งหมดเลย ขอพร ทำมาจะหมด สิบสอง ราศีแล้วทำใหม่หมดเลย ขอ energy ดีๆ เลือกใช้ energy ดีๆ ไม่อยาก toxic เดือนนี้ ขอไพ่แบบ energy ดีๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์ค่ะ Ten of Wands ค่ะ ไพ่สิบไม้นะคะ ทำงานเยอะนะเนี่ย หืม ทำงานหนักไปหรือเปล่า Ace of Pentacles ค่ะ เออ มีแต่เรื่องราวดีๆนะเนี่ย เปิดไพ่มาเนี่ย พอขอ <laughs> อธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ หนูขอเดือนนี้ หนูขอไม่เอา toxic นะคะ เอาแบบ soft ๆมาให้หนูหน่อยนะคะ หนูโดนเจอดราม่ามาแล้วค่ะ อะไรประมาณนั้น Nine of Pentacles ค่ะ นะคะ ชีวิตค่อนข้างดีนะ Seven of Wands เหนื่อยหน่อยในเรื่องงานเนาะ เพื่อหาเงินไง Five of Pentacles โอ้ ชีวิตคุณมีแต่งานงานเงินเงินนะคะเนี่ย Nine of Cups มันเป็นความสัมพันธ์แบบค่อนข้างแบบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะหวือหวาไม่หวือหวาไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่ามันไม่เด่นในเรื่องของความรักเลย มันเด่นในเรื่องของการงาน เรื่องการหาเงินอะไรอย่างงี้มากกว่า ใบสุดท้ายเป็ดเห็นไหม เรื่องเงินหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกว่าสำหรับคนชาวราศีกุมในเดือนนี้คุณจะเด่นในเรื่องของการ จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ จะเด่นในเรื่องของการทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงคู่ของคุณก็แบบมีความเข้าใจนะ บางคนมีคู่ทางไกลนะคะ มีความเข้าใจกันดี เขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไรนะ แล้วก็ คือสิ่งที่คุณทำคืออยากจะทำให้เขามีความสุขอะ อยากจะมีรากฐานความการเงินที่มันดีเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขอะ บางคนทำงานหนักเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังวางเป้าหมายอะ เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ เกี่ยวข้องกับอะไรสักสิ่งสักอย่างนี่แหละนะ เนี่ยเก็บเงิน Ace of Pentacles จะเริ่มต้นทำอะไรคะ จะไปซื้อแหวนแต่งงาน จะไปซื้อของขวัญให้แฟน หรือจะขอคุณแฟนแต่งงานก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ เอ่อ คนที่มีคู่ไพ่ประจำตัวของคุณคือสิบไม้นะคะ ทำงานเยอะมาก ณ ตอนนี้ก็เลยจะขอบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรชีวิตของคุณช่วงนี้มีแต่งานแต่งานแต่งานนะคะ มีเวลาว่างก็พากันไปกินข้าว มีเวลาว่างก็ Five of Nine of Cups ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง อืม ไปแฮงเอาท์อะไรกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มัน มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เดี๋ยวพี่หญิงขอใบนี้หน่อย จริงๆแล้วไพ่ไม่อยากอ่าน toxic อะ แต่มันมีปัญหาคือ Ace of Wands ซึ่งแน่นอนว่า Ace of Wands เป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะคะทุกคน ถ้าการเริ่มต้นนี้เป็น เป็นเรื่องของคู่คุณมันโอเค แต่ถ้าการเริ่มต้นนี้มันเป็นตำแหน่งปัญหาทุกคนเข้าใจไหมคะ ในสิ่งที่พี่พูด มันเป็นตำแหน่งปัญหา เริ่มต้น ถ้าไม่ใช่เริ่มต้นกับคู่ของเรา เริ่มต้นอะไรอะ เริ่มต้น รู้จักคนใหม่นะคะ แล้วมี passion ด้วย รวมถึงความหมายต่อไปคือ Nine of Cups มันมีความสัมพันธ์กันด้วยสำหรับบางคนน่ะ มันเป็นเรื่องของ one night stand ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นแบบนั้นน่ะ เออ เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะคะ บางท่านนะคะ ใครไม่มีก็ปล่อยผ่านไม่ต้องดราม่ามาฉันไม่เคยทำอย่างนั้น ฉันไม่เคยทำอย่างนี้ มาหาว่าฉันทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอานะ Princess of Pentacles อืม พี่รู้สึกว่าแฟนของคุณน่าจะเป็นคนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน และอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณน่าจะมีครอบครัวแล้ว แล้วคุณก็มีลูกแล้ว นี่พลังงานของคุณเป็นอย่างนั้น คุณคิดถึงคนคนนี้ Prince of Wands ถ้าคนนี้ไม่ใช่ลูกคุณ มันก็น่าจะเป็น คุณอาจจะมีแฟนเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ ใน ในทางกลับกันนะคะ เดี๋ยวจะพูดอีกมุมหนึ่งให้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเริ่มต้นไปคุยกับใคร แล้วมันมี มันมีความการคบซ้อน การเริ่มต้นคุยอ่ะ มันอาจจะเป็นการคบซ้อนในลักษณะที่แบบไปมีความสัมพันธ์ที่แบบคุณไม่ได้คิดอะไรหรอก มันเป็นแค่ one night stand เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นอย่างนั้นได้ด้วย ทีเนี้ย Prince Prince เดี๋ยวนะ Prince of Wands เจ้าเด็กถือไม้คนนี้ คุณมีลูกหรือเปล่า เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เป็นเด็กที่ค่อนข้างฉลาด คล่องแคล่ว active นะคะ มีพลังเหลือเฟือประมาณนั้น รวมถึงบางคนมีความสัมพันธ์ทางไกล ตอนนี้คุณคิดถึงในเรื่องของการเดินทาง คุณอาจจะเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่ คุณทำงานเพื่อสิ่งสิ่งนี้ สิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณฟันฝ่าในความสัมพันธ์น่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคุณ คุณ คุณทำเพื่อสิ่งนี้ เพื่อการเงิน เพื่อความมั่นคง เพื่อเก็บหอมรอมริบ เพื่อใดๆก็ตาม เพื่อการเดินทาง เพื่อที่จะเก็บเงินเพื่อเดินทางไปหาเขาอะ รวมถึงบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์วางแผนกัน วางแผนกันไว้กับ กับคุณแฟนน่ะ ว่าสักครั้งในชีวิต เราอยากเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศจังเลยนะ Chariot มันอยู่ในความรู้สึกของคุณ ลึกๆ Chariot คือการเดินทางที่หมายถึงการต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ทุกคน ทีเนี้ยอยากเนี่ย อยากจะไปเดินทางเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นหิมะไหม นี่ อยากจะไปดูหิมะสักครั้งในชีวิตจังเลย อยากจะพาลูกไปดูหิมะสักครั้งในชีวิต อย่างเงี้ย อยากจะพาไม่ต้องสักครั้งก็ได้ ครั้งสองครั้งอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยมันก็เลยมีการทำงานหนักเพื่อสิ่งสิ่งนี้ค่ะ เพื่อให้สิ่งสิ่งนี้เป็นของขวัญแก่คนที่คุณรัก อืม เห็นไหม มันเป็นลักษณะงานได้ด้วยนะคะ ทำให้เขามีความสุข ชีวิตของคุณน่ะ บางทีอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคนะ เก้าถ้วย แต่มันเหมือนมีอะไรขาด มันเหมือนอะไรที่มันยังไม่สมบูรณ์นะคะ สักสิ่งสักอย่าง คืออาจจะทำงานมากจนเกินไป จนลืมคิดในเรื่องของความใกล้ชิด การดูแลใจใส่นะคะ ไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่สุดท้ายนะคะ คุณ เขาอยากจะให้คุณสนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับกับในความสัมพันธ์บ้าง แต่ถ้าคู่ไหนที่มันไม่มีปัญหาที่ยอมรับกันได้ เออโอเคเรา มันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ ในเมื่อเราอยากจะไป เราอยากจะทำ เราอยากจะมีบ้าน เราอยากจะมีรถ เราอยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนเก็บเงินเพื่อซื้อรถ อ่า การเดินทางใช่ไหม ชาริออต เป็นการเดินทางไกลได้ถึงต่างประเทศ หรือเก็บเงินเพื่ออยากจะได้รถสักคัน อย่างเงี้ย มันเป็นการเก็บเงินนะคะ มันเป็นความพยายามทำงานเพื่อที่จะมีเงินมีรถ มีอะไรในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยนะคะ เออ มันเป็นการโฟกัสไปอยู่ตรงเนี้ย อืม อ่านเรื่องความรักจริง แต่ความรักมันเป็น มันก็มีอะไรปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตของคนเราคนเราใช่ไหมคะ คนเราจะไปอ่านแต่ความรัก ความรักเป็นความรู้สึก พี่หญิงไม่ได้อ่านในเชิงจิตวิญญาณใช่ไหม เพราะฉะนั้นแน่นอนในความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ อ่า ความรักครอบครัวมันก็ต้องมีเรื่องการเงิน การงาน การทำอะไรร่วมกันอยู่แล้ว นี่ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความลักษณะอย่างนี้แหละ ไม่ได้เน้น ไม่ได้เด่นในเรื่องของความรัก มันเน้นในเรื่องของความรักหวานแหววแต๋วจ๋าอะไร แต่ทำเพื่อความสุขนะ เพื่อเติมเต็มความสุขในสิ่งที่คุณกำลังปรารถนา ในสิ่งที่คุณกำลังที่คิดจะวางแผนทำอะร่วมกันอะ ไม่ว่าจะการมีรถ การเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะ มันเป็นเน้น มันเป็นเน้นในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ปัญหาของคุณคือ Age of Wands อ่า หนึ่ง ถ้าไม่ใช่เริ่มต้นใหม่กับใคร สอง มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไร สักสิ่งสักอย่างที่คุณกำลังเริ่มต้นด้วย passion แล้วมันเป็นปัญหาก่อเกิดทำให้คุณอาจจะไม่มีเวลาเยอะ หรือไปโฟกัสในเรื่องของการอื่น ไม่มีเวลาให้คู่ไม่ดูแลคู่ แต่พี่หญิงได้บอกไปแล้วว่าถ้าคู่ไหนไม่มีปัญหา คู่นั้นก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากมาย มันไม่มีเรื่องราวของการทะเลาะเลยนะ มันมีแต่เรื่องการงานการเงินที่คุณพยายามทำอยู่เนี่ยค่ะ นะคะ สอง อาจจะเป็นเรื่องของระยะทาง บางคนมีแฟนทางไกลนะคะ แต่ระยะทางในที่นี้ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ต่อกัน มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นปัญหา แต่มันทำให้ไม่มีปัญหาก็ได้ นอกเพียงเพราะคุณต้องซื่อสัตย์ต่อกัน แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูไพ่แองเจิลดีกว่า ไพ่แองเจิลจะบอกอะไรคุณคะคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือเป็นชาวธาตุธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ อ่า ถ้าเขาไม่ใช่ อันนั้นถ้าไม่ใช่บุตรบริวารของคุณที่อยู่ในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณคิดถึงเนี่ย คิดถึงนี่เป็นหลักเลยอ่ะ เขาอาจจะเป็นชาว เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ บางคนมีคู่อายุน้อยกว่าเนาะ พ่อไม้แม่ไม้ลูกติดก็ได้นะคะ ได้หมดเลย Wedding ค่ะ บางคนเก็บเงินแต่งงาน อ่า เห็นไหมมองเก็บเงินแต่งงาน คือพี่มองเห็นมันมีเป้าหมายอะที่คุณพยายามทำงานหนักๆๆอยู่เนี่ย หนักมากเลยนะ พยายามอย่างมากเลยเพื่อเก็บเงินน่ะ ซึ่งไอ้เก็บเงินนั้นน่ะ มันทำ มันเก็บได้หลายๆอย่างอะ บางคนแต่งงาน บางคนเก็บเงินเพื่อแต่งงานนะคะ Decision marriage แน่นอนค่ะ การมั่นหมายการแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น การซื้อเก็บเงิน Ace of Wands Ace of Pentacles Ace คืออะไรคะ คุณเห็นวงไหม หมายถึงมันเป็นแหวน เก็บเงินซื้อแหวน เก็บเงินซื้อ อะไรเกี่ยวข้องกับของมีค่าค่ะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นการแต่งงานนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญคือการแต่งงานด้วยอย่างหนึ่งเลยนะคะ You deserve love โอ้โห คุณเป็นคนน่ารักมาก คุณแฟนก็รักคุณ เพราะคุณเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆแล้วแหละ ในการพยายามของคุณน่ะ และความรักที่ดีมันจะ ก่อเกิดทำให้ มีความสุขต่อไปในอนาคต ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ เหนื่อยหน่อยในเดือนนี้ แต่ว่าคุณก็พยายามอย่างเต็มที่ พยายามตั้งแต่ตั้งแต่ อดีตแล้วแหละ ไม่ใช่เพิ่งจะมาพยายาม พยายามเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อนาคตคุณมีเกณฑ์ เก็บเงินซื้อรถใช่ไหมในความรู้สึกของคุณ หรือท่องเที่ยวต่างประเทศอะ ถามพี่ พี่ถามให้เพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่คุณตั้ง ตั้งเป้าเอาไว้เนี่ย คุณมีเป้าหมายไม่รู้เรื่อง เรื่องใดๆก็ตาม มันจะเป็นยังไงคะ มันจะมีการ นี่ไพ่เงินยังขึ้นเลยไหม Six of Pentacles คุณก็ได้ใช้เงินไง ใครกู้เงินก็ผ่านนะ Three of Pentacles ไหม ขนาดพี่ขอเพิ่มก็ขึ้นแต่เหรียญ Two of Pentacles โอเคค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ต่อแล้วนะคะ คือเป้าหมายที่คุณวางไว้อะคือการใช้เงินแน่นอน เป็นเรื่องของเงิน เป็นเรื่องของทรัพย์สิน คุณอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้ว คือใช้เยอะก็ต้องหาเยอะนะ บอกตรงนะ ตามหน้าไพ่นะ ใช้เยอะก็ต้องหาเยอะ แต่คุณจะเป็น จะเป็นลักษณะของประคับประคองอะ เหมือนกับว่าเวลาเราอยากได้รถสักคัน มันก็ต้องมีหนี้เพิ่ม เงินเราก็ที่เก็บมันก็น้อยลง มันเป็นเรื่องวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ความเป็นจริงของมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ เนี่ยเป็นการวางแผนหลายๆสิ่งหลายอย่าง การวางแผนการแต่งงแต่งงานซื้อบ้านหมุงบ้านใหม่รถใหม่ได้หมดเลยนะคะ เป็นเรื่องของเงิน <laughs> ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้เงิน <laughs> เด่นในเรื่องของการหาเงินมากกว่าความรักนะคะ เพราะว่าความรักไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ อ่ะทีนี้คนโสดค่ะ แน่นอนค่ะ คนโสดก็เงินค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็หาเงินเหมือนกันค่ะ พี่หญิงขอไพ่เพิ่มเติมให้คนโสดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ทีนี้คนโสดของคุณนะ ปัญหาของคุณคือเวลาคุณเจอใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณมักจะไปเจอคนที่เจ้าชู้ เนี่ยสร้างความก่อเกิดเป็นเรื่องของความกังวล ความเครียด เวลาเจอใครสักคน เจอแต่คนเจ้าชู้ เจอแต่คนที่มาหวังผลประโยชน์ในเรื่องของไอ้มีอะไรกันกับคุณนั่นแหละ เออ การคบซ้อนไปเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอะไรเกิดขึ้นได้ เจอคนเจ้าชู้ ปัญหาของคุณเลยนะ มันก็เลยสร้างความกังวลให้คุณ การกลัว การ คิด คิด คือช่วงนี้พี่ยังรู้สึกว่าคนโสดก็เหมือนกับคนมีคู่ ไพ่เงินมันขึ้นนะคะ คุณทำงาน คุณเน้นในเรื่องของการงาน อืม เน้นในเรื่องของการงาน การเงิน ไม่เน้นความ ไม่เน้นความรักเลย ไพ่ไม่เน้นความรักเลย เพราะฉะนั้นคนโสดของชาวราศีกุมในเดือนนี้ยังคงโสดค่ะ ยังไม่มีเกณฑ์ของการที่จะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม Ace of Pentacles มันมีอยู่แล้วแหละ แต่คุณไม่มีเวลาหรอก มันอาจจะเป็นช่วง ช่วงเวลาของการเริ่มต้นคุยแค่นั้นเอง เริ่มต้นคุยกับใครสักคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณเนาะ อยู่ในความรู้สึกของคุณ Page of Wands นะคะ อะไรนะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แต่พี่ก็ยังรู้สึกเชื่อในความรู้สึกแรกที่พี่มีต่อไพ่อยู่ว่า คุณมีเป้าหมาย ไม่ได้เป้าหมายในเรื่องของต้องมีแฟนอะ เดือนนี้ คุณเก็บเงินหาเงินอะ ใครมีลูก คุณคิดถึงลูกคุณอะ คุณอยากจะทำอะไรเพื่อลูก คนโสดที่มีลูกแล้วอะ พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ เนี่ย โกนเป้าหมายของคุณ ความรู้สึกของคุณมันอยู่ที่เด็กคนนี้ ถ้าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนที่คุณเพิ่งเริ่มต้นคุยนะ ก็หมายถึงบริวารของคุณนะ คุณคิดจะทำอะไร คุณพยายามอดทนสู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ทำงานหนักมานะทุกอย่างเพื่อเด็กคนนี้ เพื่ออนาคตของเด็กคนนี้ เพื่อส่งให้เขาได้เรียน เพื่อทำให้เขาได้มีอะไรเหมือนชาวบ้านชาวเมือง ไม่ให้เขาได้ได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะเช่นนั้นนะคะทุกคน อืม การเริ่มต้นของคุณปัญหาของคุณคนโสดนะคะ คือ Ace of Wands เวลา มีใครเข้ามาใหม่ๆ คุณเริ่มต้นคุย มันค่อนข้างที่จะที่ผ่านมานะ เป็นปัญหาเลยนะ มันค่อนข้างที่จะมี passion หรือคำแนะนำได้ด้วยนะคะ คิดมุมเอาเป็นทั้งปัญหาและคำแนะนำ คือมันมี passion ที่ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นว่าเวลาคุณไปชอบใคร เริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่ง คุณจะ action อ่ะ คุณจะมี action คุณจะเปิดเผยอ่ะ ซึ่งบางครั้งการเปิดเผยตัวตนจริงๆของตัวเองมันก็ดีแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ดี พี่หญิงขออีกใบหนึ่งหน่อยดิ เออ แต่ทีเนี้ยไอ้การเปิดเผยตัวตนของคุณอะ มัน มันเป็นแค่ช่วงเริ่มเริ่มอะ คุณมีไฟอะ คุณมีไฟอะ เริ่มเริ่มอะ แต่ต่อไปมันเหมือนกับ มันไปเจอคนที่ไม่ใช่อะ แล้วใน ในส่วนลึกของจิตใจพี่ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมมีใครอะค่ะ ไม่รู้อะ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะคะ คุณยังไม่พร้อมมีใคร คุณยังคงอยากจะอยู่คนเดียวก่อน หรือในชีวิตของคุณมันไม่ได้มีเวลาที่จะให้กับความรัก คุณ คุณมีเข้ามาแล้ว คุณก็ดูแลเขาไม่ได้หรอก หมายถึงว่าไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ในเรื่องของอะไรนะ คือคุณไม่มีเวลาให้เขา อืม พอรู้จักใครไปแรกๆ คือเริ่มต้นคุยกับใครแรกๆ มันดีโอเคอยู่แต่ต่อไปสุดท้ายอ่ะ มันจะ ความสัมพันธ์มันไม่ มัน มันนิ่งอะค่ะ ความสัมพันธ์มันไม่ถึงไหน หรือไปเจอใครแต่ละ แต่ละครั้งอะ มันเหมือนอะไรที่มันยังไม่พอเหมาะพอเจาะกับคุณอะค่ะ มันยังไม่พอดี ไพ่ปิดท้ายคือห้าเหรียญอะ มันยังไม่พอดี มัน มันขาด มันขาดซึ่งอะไรที่เป็นเรื่องของหลักฐานความมั่นคงหรือมันขาดอะไรสักสิ่งสักอย่างที่ ที่คุณ ที่คุณคบไปแล้วมันไม่ใช่อ่ะ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวทุกคนว่า พี่หญิงไม่พูดอะไรวะ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปประมาณนั่นแหละ <laughs> คือเอาเป็นว่าคนโสดทำงานไป ช่วงนี้เก็บเงินเก็บหอมรอมริบไปก่อน ทำได้เท่าไหร่ ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น แปดเหรียญ ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะคะ ถามว่าเราไปนอกเรื่องความรักดีกว่า เพราะว่าคนโสดไม่เด่นเรื่องความรัก เหมือนคุณยังต้องโสดต่อไป ถามว่าในความรู้สึก ถ้าใครคนโสดกำลังอยากได้รถใหม่นะคะ ขอถามให้ เพิ่มให้นะคะ เพราะว่าสั้น เพราะมันไม่มีเรื่องความรักเกิดขึ้น มันมีแต่เรื่องของการงานและการเงินนะคะ เจอใครก็ดูระวัง one night stand นิดนึง โดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มนะคะ ชอบดื่ม มีโอกาสเจอ ยังไม่เจอความ ยังไม่เจอคู่ค่ะ ยังไม่มีไพ่คู่ขึ้นมา The Chariot ได้รถไหม ถ้าคุณจะคิดจะได้ ได้ เร็วๆนี้ด้วย อืม ใคร ใคร ใครมีเป้าหมาย คือใครอยากได้ยังไงมันก็ต้องได้อย่างนั้นใช่ไหม ทุกคนส่วนใหญ่ คุณมีเป้าหมายคุณทำงานหนัก ใครอยากได้รถคนโสด Ace of Wands ขึ้นมาพี่หญิงขอให้สำหรับคนที่อยากได้รถเก็บเงินซื้อรถอย่างเงี้ย คุณจะออกเร็วๆนี้แหละ คุณจะได้รถเร็วๆนี้แหละ สิ่งที่คุณกำลังวางเป้าอ่ะ ใครอยากเดินทางก็เร็วๆนี้เหมือนกัน ไพ่ Page of Wands ได้ขึ้นเครื่องไปแล้ว ใครอยากไปต่างประเทศเก็บเงินเก็บเงินไปต่าง ไปทัวร์ต่างประเทศ ได้ ได้อย่างที่คุณต้องการ และไม่ได้ ไม่ได้รอนานด้วย เร็วๆนี้นะคะ มาเร็วๆนี้ อ่ะ Free yourself ค่ะ ช่วงนี้อิสระเต็มที่ค่ะ ใช้ชีวิตให้ happy ไปเลย ชีวิตของคุณเป็นคุณ control ตัวเองนะคะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องอยู่ เขาเรียกว่าไม่ต้องไปอะไรคนอื่น มากมาย ชีวิตเรา เราสามารถ control ชีวิตเราได้ ไม่ต้องไปทำตามคำพูดคนนู้นคนนี้อยากให้คุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองค่ะ นะคะ ไปเลยผจญ <laughs> ผจญ ผจญภัยในโลกกว้างของคุณไปเลยนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ no สน no care ใช่ไหมอืม free yourself ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่าง Forgive and learning อ่า ปลดปล่อยเหมือนกันค่ะ ไพ่มา as you release release แปลว่าปลดปล่อยนะคะ heal ตัวเอง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง heal ตัวเอง บางทีคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของคุณ ที่บางคนยังไม่ให้อภัยตัวเองหรือเปล่า หรือยังไม่ให้อภัยใครหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะ ถ้าให้อภัยตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมา ให้อภัยตัวเองอันดับแรกสำคัญ ต่อมาถ้าคุณให้อภัยตัวเองแล้ว ให้อภัยคนที่ทำไม่ดีกับคุณ ให้อภัยไปเถอะค่ะ อโหสิกรรมให้เขาปลดปล่อยไป แล้วเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ ไม่ต้องมามีพันธนาการ ไม่ต้องไปโกรธ ไม่ต้องไปเกลียด ไม่ต้องไปอาฆาต เดี๋ยวมันจะเป็นเวรกรรมต่อเนื่องไปจนถึงชาติหน้า ถ้าคนเชื่อในเรื่องนี้นะคะ Experience ก็คือประสบการณ์ของคุณชีวิตที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณผ่านเรื่องราวความรักมายังไง ณ ตอนนี้ขอให้ถึง ขอให้ถือว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ เป็นช่วงเวลาปัจจุบันที่คุณจะได้เรียนรู้มัน เอามันมาเรียนรู้และต่อไปเวลาคุณมีความรักในช่วงจังหวะเวลาที่เขากำหนดมาให้คุณ คุณจะได้ใช้ประสบการณ์นั่นแหละมาทำให้ความรักของคุณมันดีขึ้น อ่า นะคะ ประสบการณ์เท่านั้นจะเป็นคนสอนให้คุณมีสติ สอนให้คุณรู้จักรักเป็น และสิ่งที่สำคัญรักตัวเองให้เยอะๆ เวลาคุณรักตัวเองคุณจะเจอคนดี เวลาคุณรักตัวเองคุณจะเลือกคนที่คุณจะเข้ามา ทุกอย่างที่พี่บอกออกมาจากความจริงใจของพี่ และพี่ทำมันด้วย พี่ถึงอยู่จุดนี้ทุกวันนี้ เมื่อก่อนพี่เป็นคนไม่รักตัวเอง เวลามีความรักทีไรพี่ทุ่มให้คนที่พี่รัก โดยไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้อะไรเลย มีเงินให้เงิน มีทองให้ทอง โอ้โห สายเปย์ค่ะ บูชารักมากๆนะคะ พอมาถึงจุด จุดหนึ่งอะที่เรามีสติ เรารู้จักกลับมารักตัวเองอะ สิ่งสิ่งนั้นแหละ มันจะทำให้เราได้ค้นพบเจอคนที่ดี ถ้าเราไม่รักตัวเอง มันจะไม่มีทางเจอคนที่ดีเลย ทุกคนเชื่อพี่หญิงนะคะ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วย ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดือนนี้พี่หญิงกลับไทย แต่ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีคลิปออก พี่หญิงอัดล่วงหน้าไว้แล้ว จริงๆทำเสร็จหมดแล้ว เดือนเมษายนก็ทำเสร็จหมดเสร็จแล้ว แต่โละทิ้งหมดเลย ทำใหม่ เพราะว่ามีดราม่ามา ก็เลยพยายามใช้ไพ่ที่มันพลังบวก แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเปิดไพ่ว่าหนูขอไม่ toxic นะ ในเดือนนี้ขอไม่ toxic ขอแบบดีๆหน่อยนะคะ ก็โอเคได้ตามนั้น แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่าน คิดดีพูดดีและทำดีนะคะ เชื่อมั่นในพลังของความดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ